ในเบื้องต้นอาตมาภาพขอต้อนรับ สาธุชน ซึ่งจากนี้เป็นต้นไปขอเปลี่ยนชื่อให้ทุกท่านใหม่นะ เป็นธรรมจารี แปลว่าผู้ประพฤติธรรม ธรรมจารีคือผู้ประพฤติธรรม ถือว่าเป็นสถานภาพที่สูงขึ้นมากว่า ปุถุชน เพราะว่าธรรมดาของปุถุชนนั้น เป็นธรรมจารีคือประพฤติธรรมด้วย และในบางเวลาก็แบ่งเวลาไปเป็นปาปจารีผู้ประพฤติบาปด้วย <laughs> จริงไหม แล้วเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ ใช่ไหม ที่ทำมาหากินที่ใช้ชีวิตทุกวันเนี่ย บางคนก็หนักไปข้างปาปจารีคือประพฤติบาปเป็นหลักเลย อย่างเวลาเราให้สมาทานศีลห้า ศีลข้อหนึ่งก็เสียงดังฟังชัดข้อสองก็เสียงดังฟังชัดข้อสามก็เสียงดังฟังชัดพอข้อสี่มุสาวาทา ชักปล่อยให้คนอื่นว่า พอข้อห้าสุราเมรยะ บางคนเงียบดื้อๆก็มี บอกว่าขอสักข้อเถอะของรักของหวง การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีวินัยในตัวเองและใจไม่เข้มแข็งพอ มันก็อดไม่ได้ที่จะแบ่งเวลาไปเป็นปาปจารีคือผู้ประพฤติบาป แต่เราท่านทุกคนมาวันนี้ตั้งใจเป็นธรรมจารีคือผู้ประพฤติธรรม ก็อยากจะให้ทุกคนเตือนตัวเองเอาไว้ว่าฉันมาที่นี่เพื่อเป็นธรรมจารีนะ ฉะนั้นฉันจะต้องประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะ เพราะบางคนพอมาถึงปั๊บ ให้นอนไหน ก็หาที่นอนก็ก็ถูกแล้วไม่ว่ากัน นะแต่บางบางบางคนไม่ได้วางหัวโขนไง พอไม่ได้วางหัวโขนนะท่านจะรู้สึกปฏิบัติธรรมอย่างไม่มีความสุข เพราะอะไรเพราะบางทีอยู่ที่บ้านเราเป็น ซี อี โอ ใช่ไหม เราเป็นผู้จัดการเราเป็นนักบริหาร เรามาที่นี่นี่ไม่มีใครเดินตามฉันเลยอะห้องน้ำอยู่ไหนอะ เดินหลงไปหลงมาที่นี่กว้างนะเกือบสองร้อยไร่นะ หลงไปหลงมาหาห้องน้ำไม่เจอบ่นเพราะบ่นเนี่ยบาปก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะ เห็นไหมบางคนมาถึงไหนอะพระอาจารย์นะ มาแล้วไม่เจอ ดังแล้วยิง ได้อีกเด้งหนึ่งเลย ยังไม่ทันเริ่มเลยเห็นไหมเฉียดบาปก็ไปแล้ว แล้ว ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมนะ เราต้องเรียนรู้ที่จะ ทำตัวให้ง่ายเข้าไว้เพราะอะไร ง่ายจะนำไปสู่งาม ฉะนั้นจะให้ keyword นะ กุญแจคำสำคัญเอาไว้เพื่อให้การปฏิบัติธรรมของพวกเราเป็นไปอย่างสะดวก แล้วก็ได้บุญได้กุศลจริงๆสามคำ นะ สามคำนี้ จะทำให้คุณโยมประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุข หนึ่ง ง่าย สอง งาม สาม งอก ง่าย งาม งอก ใครทำได้การปฏิบัติธรรม จะมีความเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าใครทำตรงกันข้ามนะ ยาก ตรงกันข้ามกับง่าย อัปลักษณ์ ตรงกันข้ามกับงาม และง่อยตรงกันข้ามกับงอก <laughs> รับรองกลับบ้านไปไม่ได้อะไรเลย ตกลงไม่รู้มาครั้งนี้ได้บุญหรือได้บาปก็ไม่รู้หักลบกลบหนี้แล้วเสมอตัว ต้องไม่แค่เสมอตัวนะ ต้องดีที่สุดกลับไป เพราะปริญญาของศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันเราบอกเอาไว้ว่าเมื่อท่านมาที่นี่แล้วท่านต้องไม่โง่เท่าเดิม นั่นหมายความว่า ถ้าไม่ฉลาดสุดๆก็โง่กว่าเดิม โยมต้องเลือก ว่ามาปฏิบัติธรรมครั้งนี้แล้วจะฉลาดสุดๆหรือจะ ลึกลับดำมืดลงไป เพราะว่า ปิดหัวใจไม่ยอมเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ ทำยังไงเราถึงจะง่าย ก็ทำตัวเป็นบุคคลไม่สำคัญของโลก นะ อาตมายังจำได้ตอนที่อาตมาเริ่มมีชื่อเสียงใหม่ๆมีอยู่วันหนึ่งไปแจกลายเซ็น ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มีคนรอเข้าคิวเป็นพันคนนะ เพื่อเอาหนังสือให้เซ็น วันนั้นเซ็นหนังสือจนหนังสือหมดร้านนะคิดดูสิ โอ้โหหัวใจนี่พองครับอกโอ้โหเรามันไม่ใช่เล่นนะเนี่ยนะแฟนคลับโอ้โห อัตตาหรืออีโก้เนี่ยนะโอ้โหมันบอกตัวเองมา แกไม่ใช่คนธรรมดา แกคือคนสำคัญ มันยิ่งใหญ่นะ พอจากลายเซ็นเสร็จก็ไปสนามบินนั่งเครื่องบินบินกลับเชียงราย กลับมาบ้านเกิด กลับมาบ้านเกิดตัวเองนะเดินเข้าวัดป่าเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยโยมเห็นถนนลูกรังใช่ไหม นะถนนลูกรังนะ ดูดูสิมาข้างนอกถนนลาดยางพอเข้ามาในนี่แปดกิโลถนนลูกรัง แล้วเมื่อหลายปีก่อนนะที่นี่คือป่าดงดิบนะ ทางเนี่ยเป็นทางเกวียน ไม่ใช่ทางที่บดอัดอย่างดีเหมือนตอนนี้ อาตมาภาพเคยตกเครื่องบินหลายครั้งเพราะว่าเวลาเรานั่งรถออกไปแล้วเนี่ยรถไปติดลม ในระหว่างทาง แล้วไม่มีแขกไปใครมาเพราะเขาถือว่าแถวนี้ผีดุ ดูสิ อาตมาก็ยิ่งใหญ่อยู่ในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คับศูนย์เลย เดินไปไหนถูกถ่ายรูปหูตาพร่ามัวไปหมด โอ้โหแฟนคลับกรี๊ดกัน อัตตาคับอกนะ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไปขึ้นเครื่องบิน ก็ไปเจอแฟนหนังสือบนเครื่องนะโอ้โหดีอกดีใจพระอาจารย์มานิมนต์ไปนั่งชั้น first class โอ้โหมันยิ่งพองครับเครื่องบินอีกนะ เรานี่ไม่ธรรมดาจริงๆไม่รู้ว่ากิเลสมันคับหัวนะ ก็เดินกลับมา วัด ที่เชียงรายเดินตอกแตกตอกแตกมา ไม่มีใครห้อมล้อมไม่มีใครเฝ้าแหนไม่มีใครติดตาม สักพักหนึ่งหมาสามสี่ตัวมันนอนผิงแดดอยู่ นอนตากแดดอยู่นะอากาศมันหนาวหนาวเหมือนตอนนี้ แต่ละตัวเห็นอาตมาเดินเข้าปากซอยมานะ มันจะเงื้อคอดู กระดิกหางดอกดักดักดัก ไม่มีตัวไหนวิ่งมารับเลย ไม่เห่าด้วย ไม่มองด้วย เสร็จแล้วมันก็หลับตาพริม อาบแดดต่อไป จู่ๆนาทีนั้นจิตของอาตมามันก็สว่างโพลงขึ้นมาว่า ไหนล่ะชื่อเสียงของเธอ ที่นี่เธอไม่มีค่าพอแม้แต่หมาจะเห่า โอ้โหอาตมานะ แตกโพละเลยฮะ อัตตาที่มันอุดตัน มันแตกโพละเลย เราถึงได้รู้สึกว่าเออสมมุติคือชื่อเสียงเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งสมมุตินะ มันมีความหมายบางที่ แต่กับอีกบางที่ ไม่มีความหมายเลย นาทีนั้นอาตมาบรรลุธรรมน้อยๆนะ บอกตัวเองว่า จำไว้นะ อย่าไปยึดติดถือมั่น เธอยิ่งใหญ่ก็จริงแต่ที่นี่เธอไม่มีความหมายแม้แต่หมาจะเห่า โอ้โหอาตมานี่เหมือนปูถูกหักก้ามเลยอะ โพละเลย เหมือนงูถูกถอนพิษ เหมือนลูกชายของคนจันทานที่ไม่มีหวังในราชสมบัติ เดินคอตกกลับเข้ากุฏิ แสดงว่าชื่อเสียงของเรายังไม่ลามมาถึงเชียงราย <laughs> นี่ดูสิ เห็นไหม และตั้งแต่นั้นอาตมาบอกตัวเองว่ายังไงต้องง่ายเข้าไว้ เพราะชื่อเสียงเป็นสิ่งสมมติ ไม่ได้มีความหมายในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อ บางที่เราสำคัญบางที่เราไม่ได้สำคัญแต่ถ้าเราอยากสำคัญทุกที่ เราจะสุขหรือจะทุกข์ ทุกข์ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาตมาบอกตัวเองว่าอย่าไปยึดติดสมมุติ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ ใครยึดติดถือมั่น ทุกทันที ทุกวันนี้คิดไปคิดมาอาตมาก็ขอบบุญขอบคุณหมาสามตัวนั้นนะ ช่วยอาตมาได้มาก นี่ ทำให้เรากลายเป็นคนง่ายๆเลยไม่หลงตัวเอง มันทำท่าจะหลงแล้วนะ เดชะบุญนะ มีหมามาโปรดไว้ <laughs> นี่คือง่าย เป็นคนง่ายๆแล้วโยมจะมีความสุข เหมือนหลวงพ่อชาสุภัทโทครูบาอาจารย์ที่อาตมาเคารพนับถือนะ วันหนึ่งท่านไปงานในชุมชนชนบท แล้วเจ้าภาพก็ไม่รู้หรอกว่าท่านสำคัญขนาดไหน จัดให้ท่านนั่งท้ายสุดเลยนะ พระมาสวดมนต์เก้ารูปให้หลวงพ่อชานั่งท้ายสุด ลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งรู้จักสรรพคุณของหลวงพ่อชาดีวันนี้ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ลูกศิษย์คนหนึ่งไปร่วมงาน ตายแล้วเอาครูบาอาจารย์ระดับปรมาจารย์ไปนั่งท้ายแถว แต่จะไปบอกเจ้าภาพก็บอกไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราไปงานที่เป็นงานเป็นการเนี่ยเวลาเขาให้พระนั่งนะ เขานั่งตามลำดับสมณศักดิ์ จะเป็นพระอรหันต์ก็แล้วแต่จะอริยบุคคลก็แล้วแต่ท่านเจ้าคุณต้องนั่งหัวแถว ตามด้วยท่านพระครู เจ้าวาดพระอารามหลวงผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงพระครูประหลัดท่านเลขาและพระธรรมดา หลวงพ่อชาพระธรรมดา แต่ไม่ธรรมดานะเลยได้นั่งท้ายแถว <laughs> ลูกศิษย์มากราบ ตลอดเวลาฟังสวดมนต์ไม่รู้เรื่องเพราะอะไร หนักอกหนักใจแทนหลวงพ่อชา รับไม่ได้ แต่หลวงพ่อชานั่งยิ้ม ไม่มีปัญหา ส่วนลูกศิษย์ มันอยู่ไหนเจ้าภาพอยู่ไหน organizer อยู่ไหนเอาครูบาอาจารย์ฉันไปนั่งตรงนั้น คุณโยมคนนี้ไม่รู้เรื่องเลย ส่วนตัวครูบาอาจารย์นั่งยิ้ม เสร็จงานแล้วก็ไปกราบ หลวงพ่อ หลวงพ่อก็เป็นครูบาอาจารย์คนถึงขนาดนี้แล้วไปนั่งท้ายแถวทำไม โยมรับไม่ได้นะ หลวงพ่อก็บอกว่าโยม เพชรเนี่ยนะถ้ามันเป็นเพชรจริงๆจะวางหัวแถวโดยท้ายแถวมันก็ทอประกายเหมือนกัน นะโยมเลยแต่โพะเลย เป็นหนักอกหนักใจแทนท่าน ท่านเป็นคนสำคัญแต่ท่านเคยยึดติดถือมั่นไหม ไม่ยึดแล้วใครไปยึดแทนท่านอ่ะ ลูกศิษย์ นี่ ท่านอาจารย์พุทธทาสก็เป็นอย่างนี้คือเป็นบุคคลสำคัญแต่เป็นคนง่ายมากไม่ยึดติดถือมั่นในหัวโขนในอัตตาในอีโก้ในชื่อเสียง ท่านพุทธทาสตอนนั้นท่านเป็นคนของโลกแล้ว มีคุณยายวันหนึ่งมีคุณยายคนหนึ่งไปหาท่าน ลูกศิษย์บอกท่านอาจารย์จำวัด ยายบอกไม่เป็นไรขอเดินดูก็ได้นะ ลูกศิษย์ก็ทำหน้าบึ้ง คุณยายก็ไปเดินดูรอบกุฏิท่านอาจารย์กุฏิท่านอาจารย์พุทธทาสนั้นเป็นกุฏิที่อยู่ใต้ต้นไม้ หลังเล็กๆยายก็ไปเดิน ชะเง้อมองหน้าต่าง เห็นท่านหลับอยู่ ไม่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะ ลูกศิษย์เนี่ยทำยังกับยักษ์วัดแจ้งเลย คุณยาย โกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงยายก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไปเหยียบกิ่งไม้แห้ง นะเสียงดังกรึบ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 ท่านอาจารย์พุทธทาสตื่น ลุกห่มจีวรออกมานั่งยังม้างหิน มาจากไหน ต่างจังหวัดเจ้าค่ะมายังไงมากราบเจ้าค่ะอ่ะก็กราบซะสิ กราบเสร็จท่านก็เข้าไปนะ ก็ไม่ได้บอกว่ามาทำอย่างอื่นใช่ไหม มากราบแล้วก็ให้กราบอ่ะ กราบเสร็จแล้วก็เข้าไป ยายก็กลับ สักพักลูกศิษย์หน้าบึ้งเข้ามา หน้าบอกบุญไม่รับ ท่านอาจารย์พุทธทาสถาม เป็นอะไร โกรธครับ โกรธทำไม โกรธยายเมื่อกี้นะ ไม่รู้กาลเทศะ บอกแล้วว่าท่านอาจารย์จำวัดก็ไม่ฟัง คนเราเดี๋ยวนี้มันเหลือเกินจริงๆท่านพุทธทาสถามแล้วเข้ามาหาใครมาหาท่านอาจารย์ขอรับ แล้วฉันโกรธไหม ไม่ครับ แล้วทำไมเธอโกรธนะ เออนั่นน่ะสิ เห็นไหม คนสำคัญจริงๆอ่ะ มักจะไม่ยึดติดถือมั่นในความสำคัญเลย ส่วนคนที่อยู่ใกล้คนสำคัญนี่นะ อือหือบางทีนะยังกับเป็นฝีอ่ะ ที่ใต้รักแร้นะ มันโอ้โหมัน เขาเรียกว่ายกหูยกหางนะยกหูชูหางกลางปีกกลางขน นะสะบัดงวงสะบัดงา ตัวเองเป็นรัฐมนตรีทำยังกับรัฐมนตรี นะหรือเป็นเป็นเลขานี่บางทียิ่งใหญ่กว่ารัฐมนตรีด้วยซ้ำนะ เนี่ย เพราะอะไรเพราะไปหลงยึดติดถือมั่นในหัวโขนไง แต่คนสำคัญจริงๆนั้นท่าน มักจะตระหนักรู้ในสัจธรรมว่าความสำคัญเป็นเพียงสิ่งสมมุติ และถ้าเรามองทะลุสมมุติจนไปพบวิมุตติคืออิสรภาพแล้วเนี่ยเราไม่ยึดติดถือมั่นในสมมุติในหัวโขนในอัตตาในชื่อเสียงเรียงนามที่เขาสมมุติให้เรานะ เราจะเข้าสู่โหมดของความง่าย พอเราเป็นคนง่ายๆนะโยมนะเรามีความสุข อยู่ที่ไหนนอนที่ไหนกินที่ไหน เราไม่โวยวายเลยเราไม่ร้องไม่เรียกร้องต้องการอะไรจากใคร เรากลายเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายแล้วมีความสุข คาถาข้อแรกถ้าโยมทำตัวให้ง่ายได้โยมจะอยู่ที่ไหนโยมก็มีความสุขนะ โยมอาจจะเป็นนั่งเล่นริมน้ำโยมก็มีความสุข นั่งเล่นใต้สวนยางพาราโยมก็มีความสุข เดินเล่นกลางสนามมีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็นโยมก็มีความสุข อยู่ที่ไหนก็ยิ้ม แต่ถ้าโยมทำตัวให้ยาก ไหนอะทีมงานเอาฉันมาทิ้งไว้ที่นี่อะแล้วไปไหนอะ แล้วท่านวออยู่ไหนเนี่ย เห็นไกลๆไม่มาสักที เฮ้ยอาหารก็จืดไม่เป็นรส แล้วไอ้เชียงรายนี่ก็เหลือเกินร้อนก็ร้อนหมอกควันก็มาก รับรองว่าสองวันเนี้ยกลายเป็นปาปจารี ไม่ได้เป็นธรรมจารีนะ ฉะนั้นถ้าท่านอยากมีความสุข อาตมาไม่อาจเอาความสุขไปบรรจุลงในหัวใจของท่าน ทีมงานไม่สามารถเอาความสุขไปบรรจุลงในหัวใจของท่าน มีแต่ท่านที่จะหาความสุขไปบรรจุในหัวใจของตัวเอง เคล็ดลับก็คือ ง่ายเข้าไว้ พอเราทำตัวง่ายๆเราจะงามนะ ถ้าเราเป็นคนง่ายๆเราจะงามก็คือ เราจะไม่ขวางหูขวางตาใคร เราจะไม่เกะกะระรานใคร นะเดินไปไหนเนี่ยเราเหมือน เราเหมือนวัวเขาหักอ่ะเราไม่ขวิดใครนะ นะเราจะสบายสบายอยู่ง่ายกินง่ายแต่บางคนมันเป็นวัวกระทิงมันมีเขามันเที่ยวขวิดไปทั่ว ฉันน่าจะได้นั่งเก้าอี้ตัวโน้นนะ นี่นี่มาจากไหนเนี่ยเราเรามาจากไหนอ่ะ นี่มันเริ่มขวิดนะขวิดเพื่อนบ้านขวิดคนนั้นขวิดคนนี้นะเริ่มเริ่มออกอาการอหังการยิ่งใหญ่วางกล้ามเริ่มปลูกต้นกลางต้นไทรนะ งามไหมอย่างเงี้ย ไม่งามอ่ะคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าหมอนี่ใคร อย่านี่ใคร ใหญ่มาจากไหนเนี่ย พอตัวเองไม่งามนะคนข้างๆงามไหมไม่งามไปอีกคนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปกระซิบเพื่อนนี่ เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้มาว่าฉันนะ เนี่ย แกไปดูปะมันจะลามไปเลยนะ และทั้งคณะจะไม่งามเหมือนกันหมดเลยนะตกลงเดี๋ยวแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ปฏิบัติไปปฏิบัติมาเดี๋ยวเดินจงกรมด้วยกันเดี๋ยวผลักหลัง <laughs> ฉะนั้นถ้าง่ายแล้วจะงามแต่ถ้ายากแล้วจะ อัปลักษณ์เลย แต่ถ้าง่าย แล้วงาม แล้วงอก อยู่ตรงไหนเราจะเห็นธรรมะผุดพรายเต็มไปหมด นะ คนมาเยอะแยะมากมายเนี่ย เราก็เห็นว่าโอ้โมทนาสาธุ นะมีแต่คนดีๆมารวมกันอยู่แค่สาธุกับเขาได้บุญแล้ว นะแค่ไปเข้าห้องน้ำ แล้วเออห้องน้ำมันคนใช้เยอะมันไม่สะอาดเอ้ยฉันช่วยขัดช่วยล้างดีกว่าได้บุญแล้ว แล้วเดินไปตรงนั้นโอ้มีคติธรรมตามต้นไม้เต็มไปหมดจดไปอ่านไปเรียนรู้ไปได้ปัญญาแล้วเห็นไหม มันง่ายจะตายในการที่จะทำให้ตัวเองนั้น ได้ธรรมะได้ปฏิบัติธรรม ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นมันไม่ได้หมายความว่าพอมาถึงแล้วพระอาจารย์เอาใส่ให้โยม พอมาถึงแล้วพระวิทยากรใส่ให้โยม นั่นเป็นเพียงส่วนเล็กๆแท้ที่จริงการปฏิบัติธรรมนั้นมันจะต้องงอกขึ้นมาจากจิตจากใจของเราทุกคน ทำอย่างไรมันถึงจะงอก ง่ายเข้าไว้ พอเราง่ายเราจะกลายเป็นคนที่งามไม่ทำให้ใครอึดอัดขัดข้อง พอเราง่ายเรางามสติปัญญางอกขึ้นมา กลับไปบ้านเรากลายเป็นคนใหม่กลายเป็นธรรมจารี ผู้ที่มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ เห็นไหม ฉะนั้นคาถาสามประการนี้โยมจะได้ใช้ทุกคนนะ ง่าย กล่าวคือทำตัวเป็นบุคคลไม่สำคัญของโลก งาม ก็คือถ้าเราง่ายแล้วใครต่อใครก็จะ ยกย่องโมทนาสาธุการกับกิริยาอาการของเรา งอก ก็คือ สติปัญญาธรรมะ จะบรรเจิดเพลิดเพลินขึ้นมา ในร่างกายอันกว้างศอกยาววาและหนาคืบของเรา ฉะนั้นคาถาสามประการนี้โยมจะต้องจำเอาไว้ เอาไปไว้ประพฤติปฏิบัติมันจะช่วยให้คุณโยมนั้นมีความสุขความเจริญในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ง่าย งาม งอก คือหัวใจสำคัญที่เราจะใช้ในระหว่างที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในโอกาสสัปดาห์มาฆบูชาในครั้งนี้ ก่อนจะจบปฐมนิเทศในวันนี้จะขอเล่าเรื่องของ พระภิกษุรูปหนึ่งให้ฟัง ว่ากันว่าในช่วงโมงยามที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระภิกษุจำนวนมาก พากันเฝ้าแห่แหนตามพระพุทธองค์ไปทุกหนทุกแห่ง เสด็จพุทธดำเนินไปที่ไหนก็ตามพระภิกษุจำนวนมากเป็นพันพันรูป ตามพระพุทธองค์ไป เพราะอะไร เพราะว่าพระพุทธองค์ได้ประกาศตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาสุดท้ายแล้ว ว่าหลังพรรษาสามเดือนนี้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระภิกษุบรรดามีทั้งหลายก็ วิตกอกไหม้ตายแล้วพระพุทธองค์จะดับขันธปรินิพพานแล้ว จากนี้ไปเราจะไม่ได้พบจะไม่ได้เห็นจะไม่ได้กราบจะไม่ได้สดับธรรมคำสอนจากพระองค์ท่าน ต้องอยู่ใกล้ท่านให้มากที่สุด ก็ตามส่งเสด็จไปทุกหนทุกแห่งเลยเวลาพระองค์ท่านไปไหนนะแห่กันในป่าเนี่ยราบเป็นหน้ากลองเลย โอ้โหพระพุทธองค์ก็รู้สึกว่าจะตามอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไม่มีใครหนี เพราะทุกรูปทุกองค์กลัวว่าเดี๋ยวเสด็จพ่อ ล่วงลับดับไปแล้วจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว ในฐานะปุถุชนมันก็ไม่ผิดใช่ไหม อย่างเราท่านทั้งหลายในพอบุคคลอันเป็นที่รักเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราก็ต้องลางานมาดูใช่ไหม ต้องให้เวลาเยอะๆ พอเริ่มรู้ว่าใครสักคนในครอบครัวป่วย หมอบอกว่าสามเดือนนะ หกเดือนนะจะได้อยู่ด้วยกันหลังจากนั้นเราจะดูแลกันอย่างดีเลยนะตามติดทุกฝีก้าวช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดีที่สุดปุถุชนก็คิดอย่างนี้ ท่ามกลางพระภิกษุจำนวนนับพันที่เฝ้าแหนพระพุทธองค์ มีภิกษุรูปหนึ่งไม่ทำเช่นนั้น ท่านปลีกตัวไปปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า พระภิกษุทั้งหลายก็คิดกันว่าเนี่ย ในขณะที่พระภิกษุจำนวนพัน เฝ้าแหนตามเสด็จพระพุทธองค์อย่างใกล้ชิดทุกย่างพระบาท แต่พระรูปหนึ่งกลับปลีกตัวออกไป แสดงว่าท่านไม่ได้รักพระพุทธเจ้า จึงนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมสงฆ์นะ แล้วก็กราบทูลพระพุทธองค์ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พวกข้าพระพุทธองค์นั้น เฝ้าตามเสด็จพระพุทธองค์ไปทุกหนทุกแห่ง เพราะหวังใจอยู่ว่าอยากจะได้สดับพระธรรมคำสอนอย่างใกล้ชิดที่สุด เนื่องเพราะหลังจากนี้ พระพุทธองค์ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไป โอกาสเช่นนั้นย่อมไม่มีอีกแล้ว แต่ มีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง ไม่ได้ทำตามอย่างพวกหม่อมฉันเลยท่านปลีกตัวเข้าป่าไป นั่นหมายความว่าท่านไม่ได้รักพระพุทธองค์ พวกหม่อมฉันก็เลย ขอกราบเรียนถวายรายงานเพื่อทราบ พระพุทธองค์ทรงแย้มพระสวน เรียกประชุม มีกี่รูปกี่รูปมามาให้หมด ดีละ มีวาระที่ประธานจะแจ้งให้ทราบ พอมาพร้อมกันหมดพระพุทธองค์ก็จึงบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ใครก็ตามที่มีความรักในตัวเรา จงปฏิบัติธรรม เพราะว่าลำพังการบูชาตัวเราด้วยธูปเทียนดอกไม้ของหอม และปวงบุปผาลดาชาติทั้งหลายนั้น ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของพวกเธอดีขึ้นมากนัก สักวันหนึ่งวัตถุบรรดามีก็จะแห้งเหี่ยวเฉา รารวยไปทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ใครก็ตามประพฤติตามที่เราบอก ปฏิบัติตามที่เราสอน คุณงามความดีของคนเช่นนั้นเพิ่มขึ้นทุกคืนทุกวัน และนั่นแหละคือคนที่รักเราอย่างแท้จริง ภิกษุทั้งหลายใครก็ตามที่รักเคารพศรัทธาในตัวเรา ขอให้เธอจงปฏิบัติธรรม เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการบูชาอย่างยอดเยี่ยม และพระองค์ก็ทรงสรุปว่า ภิกษุทั้งหลายการบูชามีสองประการ หนึ่งอามิสบูชา บูชาด้วยวัตถุ สองปฏิบัติบูชาบูชาด้วยการปฏิบัติธรรม ในการบูชาสองประการนี้ การปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาที่ยอดเยี่ยมที่สุด และภิกษุทั้งหลายเราขอบอกว่า ภิกษุที่ปลีกตัวไปปฏิบัติธรรม นั่นแหละคือคนที่รักเราอย่างถูกต้องที่สุด ส่วนพวกเธอทั้งหลายที่เฝ้าแหนตามเราทุกฝีก้าวเธอยังรักเราไม่ถูกต้อง อึ้งไปเลย หนึ่งต่อพัน ดังนั้น ในโอกาสที่วันมาฆบูชาเวียนมาถึง เราทั้งหลายรู้แล้วหรือยังว่าจะบูชาพระพุทธองค์ยังไง ถ้าเรารักพระพุทธองค์ เราก็ต้องปฏิบัติบูชา เรารักพระธรรมเราก็ต้องปฏิบัติบูชา เรารักครูบาอาจารย์ เราก็ต้องปฏิบัติบูชา เรารักพ่อแม่ของเราเราก็ต้องปฏิบัติบูชา เรารักตัวของเราเองเราก็ต้องปฏิบัติบูชา เพราะการปฏิบัติจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลงไปที่เนื้อที่ตัวของเราโดยตรง ฉะนั้นในวันมาฆบูชาก็ขอให้เรา รู้จักปฏิบัติบูชาเป็นหลัก แล้วอามิสบูชาเป็นรอง ทำได้อย่างนี้พระพุทธองค์ก็จะทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก และแต่มาก็เชื่อมั่นว่าจากนี้เป็นต้นไปเราทุกคนจะร่วมกันปฏิบัติบูชา ถวายแด่ พระพุทธองค์ ถวายแด่พระธรรมถวายแด่พระสงฆ์ โดยพร้อมหน้ากัน ในวันมาฆบูชาวันนี้อาตมาก็ขอ ต้อนรับด้วยธรรมปฏิสันถานไว้แต่เพียงเท่านี้ ในโอกาสจากนี้เป็นต้นไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนตั้งตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างมีความสุขสมกับมโนปณิธานปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ